ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft และตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาเล่น mod RLcraft ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ เห็นคนดูแนะนำมา ผมก็ได้ลองเข้ามาเล่น ผมก็ได้ไปศึกษาก่อนหน้านี้แหละ แต่ผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะ ขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการเก็บหินนั่นเองทุกคน ต้องหาหินเพื่อเก็บก่อน ตอนนี้ได้มา 3 ชิ้น เราต้องการ 4 ชิ้นใช่ไหม ในการ craft เป็นบล็อก1อัน โอเค เดี๋ยวขอ craft ก่อน มัน craft ยังไงล่ะเนี่ย craft ไม่เป็นเลยนะทุกคน มันไม่มีสูตร craft ด้วย ต้องแบบนี้ต้องวางทำเองตอนนี้ผมได้ cobblestone มาเป็นที่เรียบร้อย มันจะต้องใช้ชีวิตยังไงอ่ะทุกคน ผมจะหาขวานมาตัดไม้ยังไงล่ะเนี่ย ตอนนี้คือยังเล่นไม่เป็นจริงนะ เฮ้ย ผมเจอผีเสื้อที่สามารถเพิ่มเลือดให้กับเราได้ ผมได้ลองไปศึกษามานิดหน่อยนะทุกคน โอ้ผีเสื้อที่เพิ่มเลือดให้เราได้ ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะทุกคน ผมก็ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย เบอร์รี่เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมว่าผมต้องหาหินก่อนแน่ๆเลยเนี่ย แล้วต้องหาหินให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ไปหาบ้านที่มีโต๊ะ craft แล้วนี่มันคืออะไร เฮ้ย คืออะไรเนี่ย เป็น ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ตอนนี้คือยังไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ mod นี้เลย ต้องไล่เก็บหินก่อนแล้วจังหวะนี้ โอเค ตอนนี้ได้หินมา8สามารถ craft ได้แล้ว2ชิ้น craft cobblestone มา2ชิ้น ตอนนี้ได้แล้วทั้งหมด3ชิ้นนะ ได้มา3ไปที่เรียบร้อย หลังจากนี้ผมต้องไปหาบ้านแน่ๆเลยเนี่ย ต้องหาบ้านใช่แล้วครับทุกคน ตอนนี้เจอหมู1ตัวด้านหน้า ต้องตีหมูก่อน เอ้า ตรงนี้มี spawn ด้วยทุกคน ไม่เหมาะที่จะลงไปเลยนะ ถ้าเจอ spawn แบบนี้ บอกเลยว่าผมไม่มีทางที่จะลงไปอย่างแน่นอน แค่โดนเปิด damage ผมก็ตายแล้วเนี่ย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เอาชีวิตรอดยากมากเลยนะ ผมได้ลองเข้าไปเล่นดูแหละ โอเค ตอนนี้ได้เนื้อ เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรเนี่ยทุกคน ผมชอบการที่โยนของมาเลยดูดิ มันเป็นการโยนของแบบนี้ น่าจะลองหา mod แบบนี้ไปเล่นใน Minecraft เอาชีวิตรอดแบบทั่วไปนะ จะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลย โอเค เก็บหินมาก่อน โอ้ เสียงอะไรเนี่ย รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงนกเสียงกาแถวๆบริเวณนี้ แต่เพราะว่าตอนนี้ต้องไปหาบ้านสักหลังก่อนที่มีโต๊ะ craft เนี่ย ตอนนี้มันก็ยังไม่มืดนะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเกมมาเอง ก่อนที่ผมเข้าเกมมาก่อนหน้านี้ผมได้ไปเกิดในน้ำนะ ผมก็เลยยอมตาย โอ้ย เสียงอะไรเนี่ย บอกเลยทุกคนตอนกลางคืนเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะ แต่ตอนนี้ผมต้องหาบ้านให้ได้ก่อน ในการหาไม้ stick มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากสักเท่าไหร่ เอาหายไปไหนแล้วเนี่ย ผมเจอไม้ stick หนึ่งแท่ง อันนี้ไง ผมต้องขุดเอาตามใบไม้ เอ๊ะ ว่าแต่ด้านบนมันคืออะไร มันคือบอลลูนหรือเปล่า ไม่แน่ใจสิทุกคน เดี๋ยวต้องหาไม้ก่อนเลย ในการหาไม้ก็ เฮ้ย เสียงอะไร โอ้ตกใจหมด มันมีเสียงกระดิ่งระฆังด้วยอ่ะทุกคนโอ้เป็นอะไรที่หลอนหัวมากเลยนะ ตอนนี้ได้ไม้ stick มาทั้งหมด3ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยต้องเดินไปเรื่อยๆครับทุกคน ตรงนี้เป็นหิมะหรือเปล่า ไม่ใช่ เป็น biome หิมะเล็กๆนะตรงนี้ เก็บหินมาก่อน ถ้าคลิปนี้ผมเล่นแบบว่าขัดตาหรือขัดใจท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ คือต้องบอกว่าผมเล่นไม่เก่งจริงๆ อันนี้ต้องขอยอมรับเลย mod นี้เนี่ย แล้วก็มีคนดูบอกให้ผมลองทำ100 วันดูนะ ผมก็ทำไม่เป็นด้วยจริงๆนะทุกคน เพราะว่าผมยังเล่น mod ไม่เป็นเลยเนี่ย ยังดีนะที่ mod RLcraft สามารถเล่นได้ ผมได้ไปลองเล่น mod ซอมบี้ เกมผมมัน error มันไม่สามารถเล่นได้ ก็เลยต้องมาเล่น RLcraft นะ ถึงเล่นได้เนี่ย เข้าเกมปุ๊บเกมเด้งอุ้ยเดี๋ยวทำไม <laughs> เดี๋ยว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 ทำไมหมูมันตาเหลือกจังเนี่ยเอาหมูตาโคตรเหลือกเลย เดี๋ยวต้องเตรียมเนื้อกัน หมูตาเหลือก หมูตาเหลือก โอ้ เสียงอะไรเนี่ยทุกคน อย่าบอกนะว่าเสียงไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์ด้วยนะ อันนี้ต้องระวัง แต่ผมต้องหาบ้านให้ได้ก่อนนะทุกคน ตอนนี้อาหารลดไปเยอะแล้วด้วย อาหารไม่ได้ช่วยเพิ่มเลือดนะ เราต้องไปหาฮิวจากผ้า bandage เอาเอง อันนี้ที่ผมได้ไปหาข้อมูลมานะ ผมก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆ ถามว่าผมศึกษามาจากไหนเหรอ ถามว่าผมศึกษามาจากไหนเหรอ ผมก็ไปดู Minecraft 100 วันกับ mod RLcraft นะ ไปดูมาแล้ว ดูไม่จบซะด้วยนะ ดูไม่จบ ไม่รู้มันต้องหาของยังไงนะทุกคน โอ้ ตรงนี้เป็น emerald นั่นเอง มีอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย ต้องการเป็นพื้นที่โล่งนะทุกคน เพื่อที่เราจะไปหาบ้าน ไม่แน่ใจว่า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เป็นถ้ำที่ลึกอยู่พอสมควรเลย แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรรางรถไฟที่เป็นเหมืองอะไว้ง่ายเป็นเหมือง ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนนะ เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านผมฝนตกนั่นเอง เสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย เสียงกระดิ่งดังบนต้นไม้เหรอ น่าจะเป็นไปได้นะ เฮ้ยยังไง ดังอีกแล้ว ดังอีกแล้ว ตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะใช่เวลามาฟังเสียงนะ ต้องไปหาบ้านก่อน ตอนนี้อาหารก็ลดไปเยอะแล้วทุกคน ผมกินได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้กินได้ อันนี้กินได้ เป็นเบอร์รี่นั่นเอง ไม่แน่ใจว่าใช่เบอร์รี่หรือเปล่า เก็บ เฮ้ย มันเก็บได้นี่หว่า ผมว่ามันก็น่าใช่เบอร์รี่นะ อุ้ย ตอนนี้อาหารใกล้เต็มแล้ว แล้วก็อีกอย่างตอนนี้ฝนที่บ้านผมก็ตกแรงซะเหลือเกิน ไม่รู้ว่าไฟจะดับหรือเปล่านะ ขออย่าดับแล้วกัน หมูตาเหลือกอีกหรือเปล่า เฮ้ย หมูตัวนี้ตาไม่เหลือกว่ะ <laughs> ไม่เจอหมูตาเหลือกอีกแล้ว ตีไปตีไปเตียวเนื้อเตียวเนื้อ เราต้องทำเนื้อให้สุกก่อนนะ ถึงเราจะไม่ติดพิษนั่นเอง ตอนนั้นผมเล่นแล้วผมกินเนื้อดิบนี่แหละ กินแล้วมันไม่ติดพิษ แต่พอมากินอีกที เอ้าติดพิษเฉยเลย ก็คือท้องเสียนั่นเองท้องร่วง โอ้ทุกคนผมจะรอดไหมเนี่ยคืนนี้เนี่ย ผมว่าผมไม่รอดนะ ตอนนี้มันเป็นโหมด hardcore ด้วยนะทุกคน ผมตายก็คือของร่วงหมดเลย อ๋อทุกคนผมจะรอดหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้มันมืดแล้ว ตอนกลางคืนเป็นอะไรที่อันตรายที่สุดบอกไว้เลย อันตรายแบบสดๆ ตรงนี้มีลาวา ไม่เป็นไรเก็บหินมาก่อนแล้วกัน ขณะที่ยังว่างอยู่ ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้ว เอาไงดีทุกคน เอาไงดี จะลงไปชั้นล่างดีหรือเปล่าเนี่ย ชั้นล่างเหรอ ชั้นล่างก็น่าจะเป็นความคิดที่ดีนะ มา เดี๋ยวผมขอลงไปชั้นล่างกันก่อน ขาจะหักหรือเปล่า ต้องลงแบบระวัง อ๋อ โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ต้องระวังนะต้องระวังโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันสูงจังเลยเนี่ย ต้องเล่นแบบระมัดระวังด้วยนะจะเล่นแบบโดดลงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้อย่างแน่นอน โอ้ยโคตรหวาดเสียวเลย เฮ้ยขาหักไหมอ๋อโอเคไม่เป็นไรเลย ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาชั้นล่างเป็นที่เรียบร้อยได้เจอแกะหนึ่งตัว มาตีแกะนี่แหละ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะทุกคนที่ผมไม่ได้ลงคลิปมา 3-4 วันเลยช่วงนี้ก็ติดงานก็คือทำงานนั่นแหละแล้วก็ stream เกมด้วย stream เกมไปด้วยทำคลิปไปด้วยก็เลยไม่มีเวลา ตอนนี้ก็ได้จบ stream ไปแล้วนะผมก็เลยมาทำคลิปเนี่ยแหละ โอเคตอนนี้ได้ขนแกะมา3เดี๋ยวนะผมลืมเก็บขนแกะทุกคนต้องเก็บขนแกะด้วยนี่ไงต้องเก็บขนแกะแบบนี้ ขาดขนแกะอีกหนึ่งอันเดี๋ยวแกะอีกหนึ่งตัวยังไม่ได้ตีหรอทีนี้ต้องโดดตีก่อน เอาขนแกะมาให้ซะดีๆโอเคเรียบร้อยได้ขนแกะแล้ว ตอนนี้ได้เนื้อหมูมา8ได้เนื้อแกะมา5ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ถอยเลยครับจังหวะนี้ต้องถอยมาอยู่ในถ้ำแล้ว อากาศมันหนาวนะทุกคน อากาศมันช่างหนาวเหน็บอันนี้คืออะไรเนี่ย ที่ผมได้จากหมูนะไม่รู้ว่าคืออะไรขี้หมูหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะว่าขี้หมูหรือเปล่าเนี่ย ยังสงสัยอยู่เลยโอ้ทุกคนอากาศหนาวอากาศหนาว ผมไม่ทางรอดจากคืนแรกอย่างแน่นอน รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงซอมบี้แถวบริเวณนี้นะทุกคน โอ้ยทำไมมันน่ากลัวจังเลยเนี่ยคิดดีหรือเปล่านี่ที่มาเล่นมอดนี้เนี่ยคนดูก็แนะนำมานะอยากให้ผมลองเล่นอะไรใหม่ๆบ้างนอกจากการเล่นแบบเดิมๆอ่ะอุ้ยเดี๋ยวทุกคนกระตุกมากเลยตอนนี้ ว่ายังไงครับตรงนี้ยังปลอดภัยอยู่นะ แล้วว่าแต่ตรงนี้ล่ะเอ้ย เรียบร้อยตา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 ย ไม่ โอ้ยเกือบไปแล้วว้าว เดี๋ยวโอ้ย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 อะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาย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 อ๋อไม่ไหวไม่ไหวอู้ก็ได้กว่าก็ได้กว่าโอ้เรียบร้อย สะดุ้งเลยทุกคน จังหวะที่เจอช็อตแรกทั้งมาเจอแมงป่องด้วยโอ้โห ของหายกันเลยทีเดียวทุกคน อ๋ออันนี้ก็คือจุดเกิดนั่นเองนี่คือจุดเกิด ก็คือเป็นการ mark จุดเกิดนะ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเป่าแต่มาด้วยเป่าแต่อะไรแล้วเป่าเขาเรียกว่าอะไรขลุ่ยเหรอหรืออะไร <laughs> ทำไมมันมีแต่แปลกๆวะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแซกโซโฟนหรือเปล่าไม่แน่ใจเรียกไม่ถูก นี่นี่นี่โดดตีโดดตีโดดตีเอาชุดเกราะมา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  ตีไม่ตายซะด้วยนะกว่าจะตายได้ โอเคเก็บกระดูกมาครับทุกคนแล้วก็ครับเป็นโมนบิลเลย นี่ อุ้ย เสียงเลื่อยไม้ตกใจหมดนึกว่าเสียงอะไร เมื่อกี้ผมไปทางไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ยากจริงยากจริงทุกคนต้องขอยอมรับเลยว่ายากตรงนี้มีบ้านต้นไม้ เป็นบ้านต้นไม้หรือเปล่าอย่างนี้ต้องขอขึ้นไปดูสักหน่อยละกัน เผื่ออาจจะปลอดภัยก็ได้ แล้วมันมีอะไรหรือเปล่าแถวบริเวณนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ ขึ้นไม่ได้ด้วยนะทุกคนขึ้นยากด้วยตรงนี้ อ๋อฝนก็ตกแรงซะด้วยนะ ต้องลองเดินมาฝั่งนี้ดูเฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้ตัวนี้ผมจำได้เลยมันวิ่งเร็วมากเลยผมจำได้ซอมบี้ตัวนี้มันวิ่งเร็วแล้วก็นี่ก็วิ่งเร็วเหมือนกันอุ้ยมันถือดาบด้วยว่ะ ถอยเลยครับจังหวะนี้ถอยเลยครับจังหวะนี้ไม่มีอะไรให้ป้องกันตัวเลยเนี่ย แล้วด้านหน้าเจออะไรด้านหน้าเฮ้ยเดี๋ยวเจอหมู่บ้านทุกคนเจอหมู่บ้าน ปูใช่ไหม ว่ายังไงปูน้อยไปดีกว่าไม่อยู่ที่แถวบริเวณนี้อันตรายเกินไป ขออุ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวปลากัดปลากัดปลาไปเลี้ยงยากปะเนี่ยเอ้ยปลากัดปลากัด ไปแล้วครับจังหวะนี้ ตอนนี้ผมก็ได้เจอหอคอยด้านหน้านะเป็นหอคอยที่ใหญ่มากเลยเอ้าเอ้าเอ้าโอเคเรียบร้อย เอ้า เฮ้ย ต้องเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนในกล่องมีอะไรบ้างมีเหล็กมีใยแมงมุมไข่ มีข้าว เฮ้ย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไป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  มันมาได้ไงเนี่ย มีปลามีนกด้วยเยอะแยะไปหมด ไม่มีอะไรปิดประตูบ้านไปเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมว่าผมต้องหาดินก่อน แล้วก็ปิดประตูไว้นะปิดตรงนี้ไว้เลยเนี่ย โอเคปิดไว้ก่อน ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวอีกแล้ว ทุกคนคิดว่าผมจะหนาวตายหรือเปล่าเนี่ยอาการก็จะไม่ค่อยดีด้วยตอนนี้ ขุดไม้ก็ไม่ได้ด้วยนะต้องใช้ขวานขุดเท่านั้น เฮ้ยหรืออาจจะขุดได้ก็ได้ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ หรืออาจจะขุดได้ก็ได้ ไม่แน่ใจว่าไม้สามารถขุดได้หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว หล่นลงมาชั้นล่างแล้วทุกคนตรงนี้สามารถไปโผล่ในบ้านได้ แต่ไม่รู้จะโดนปลากัดหรือเปล่านะต้องขอขึ้นก่อน ด้านหน้ามีหมู่บ้านผมจำได้เลยต้องเข้าหมู่บ้านให้ได้ก่อนนะทุกคนเป็นหมู่บ้านวิลเลจเจอร์หรือเปล่าโอ้ยเดี๋ยว โดนปลากัดอีกแล้ว อ๋อไม่ปลากัดเอ้า เฮ้ยอะไรเนี่ยปูยักษ์อ๋อเรียบร้อย เป็นอะไรที่ใช้ชีวิตยากลำบากซะเหลือเกิน โอ้ยากจริงทุกคน จะเล่นได้กี่คลิปวะเนี่ยคงใส่คงต้องเล่นได้แค่คลิปเดียวแน่ๆเลยเนี่ยเล่นไม่เป็นจริงๆตรงนี้มีฟักทองเดี๋ยวต้องขุดฟักทองมาด้วย นะขุดฟักทองขุดยากซะเหลือเกิน ขอเอาหินเหมือนเดิมแล้วกันเก็บหินมา แล้วก็หินอีกหนึ่งอัน ตรงนี้เป็นจุดเกิดของผมใช่ไหมใช่แล้วทุกคนตรงนี้เป็นจุดเกิดของผม มีไก่ด้วย ตรงนี้เป็น spawn เดี๋ยวผมขอลงไปดู spawn ก่อนแล้วกันว่าอุ้ยเดี๋ยวขาหัก spawn อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะมันคือ spawn อะไร เป็นดักแด้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ในนี้มีอานแมวนะไม่ใช่อานม้ามีอานแมวด้วยอันนี้คืออานอูฐ ใช่แล้วทุกคนอานอูฐเหมือนอูฐมากเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว อยู่นานไม่ได้อยู่นานไม่ได้ทุกคนอยู่นานไม่ได้อุ้ยน่ากลัวจริงน่ากลัวจริง โอ้ยขาหักกันเลยทีเดียวทุกคนขาหัก แล้วหมอก็ลงซะด้วยนะเดี๋ยวมีตัวตามมีตัวตาม ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้วทุกคนผมจะไปหาบ้านที่ไหนเนี่ยต้องกลับไปที่จุดเดิมนะมันต้องไปทางไหนวะเนี่ย ต้องหาที่บ้านต้นไม้เมื่อกี้ก่อน บ้านต้นไม้อยู่ฝั่งนี้ผมต้องวิ่งมาฝั่งนี้ใช่ไหม ใช่แล้วทุกคนต้องวิ่งมาฝั่งนี้ตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้วทุกคนใกล้เช้าแล้วใกล้เช้าแล้ว ขอให้เช้าเร็วๆ เอาล่ะตอนนี้ผมก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยเป็นบ้าน NPC หรือเปล่า แย่ตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวมันจะกัดผมหรือเปล่าเนี่ยอ่ะไม่กัดไม่กัด ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาถึงหมู่บ้าน NPC เป็นที่เรียบร้อยทุกคนโอ้รอดแล้วรอดแล้ว นึกว่าจะไม่เจอหมู่บ้าน NPC เดี๋ยวต้องหาทางเข้าก่อนหุยเสียงหลอนหูมากเลยเสียงสุนัขจิ้งจอกหมาป่านั่นเอง ต้องหาทางเข้าก่อนทุกคนตอนนี้ก็ได้เจอ อุ้ยเฮ้ย เสียงอีกาดำเยอะมากเลย อันนี้มันคือสวิตช์อะไรเนี่ย ต้องเป็นอะไรสักอย่าง ตรงนี้คือล็อกใช่ไหม เอาล็อกไว้เฉย เสียดายด้วยตรงนี้เป็นกล่องที่ล็อกไว้ถ้าผมจะเอากล่องต้องทำยังไงล่ะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันสิแต่อย่างน้อยตรงนี้ก็มีโต๊ะคราฟนะทุกคน แต่ผมจะไปหาไม้ที่ไหนล่ะเนี่ย ผมต้องการ pickaxe อะทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปหาหินกันก่อนผมต้อง craft pickaxe ให้ได้เลยตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้เป็นกล่อง craft กล่องตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าอ่ะกล่องตรงนี้มีขนแกะทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ดี เฮ้ย เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงกันน่ากลัวเกิน ทุกคนเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยผมเริ่มจะกลัวแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ ตอนนี้คือไม่มีอะไรเลยในกล่องเนี่ย เฮ้ย เริ่มหลอนแล้วทุกคนตอนนี้เริ่มหลอนแล้ว มี NPC ด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โหทุกคน อุ้ย ทั้งฟ้าร้องทั้งเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยทุกคนผมจะอยู่รอดยังไงล่ะเนี่ย เอาไงดีวะเผาได้หรือเปล่านี่เผาไม่ได้นะ แต่เนื้อเผาได้ขนแกะเผาได้ไหมโอเคขนแกะเผาได้ อย่างน้อยมันก็ยังให้ผมสามารถเผาเนื้อได้ โอ้ทุกคนตกใจมากเลยเมื่อกี้เนี่ยถึงกับตัวสั่นกันเลยทีเดียว อยู่ดีๆก็วิ่งเข้ามานะ ตกใจจริง ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าขอมาดูสักครู่ละกัน ได้ยินเสียงเหมือน NPC โดนอะไรตีสักอย่างนะ มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า อ่ะตรงนี้นั่งได้นะทุกคนตรงนี้นั่งได้นี่ไงนั่งได้ เดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย ตรงนี้ไม่มีอะไรตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงแล้วด้วยตรงนี้อาวุธเยอะมากเลยทุกคนดูดิอาวุธเยอะมากเลยขอใส่ชุดเกราะก่อน เป็นอะไรที่เข้ากันกับบรรยากาศตอนที่ผมเล่นมากเลยนะเนี่ย ฝนตกด้วยเล่นเกมนี้ไปด้วยมันน่ากลัวมากเลยนะตอนนี้เนี่ย โอเคขอลงครับทุกคนขอลงขอลง เสียงอะไรอะทุกคน อ๋อเสียงม้าตกใจหมดม้าไม่ขึ้นบนหลังคา ตกใจไงตอนแรก ผีเสื้อผีเสื้อตอนนี้ผมเจอผีเสื้อแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ยเป็นแผนที่หรือเปล่าไม่แน่ใจสิต้องขอลองดูก่อน มันคืออะไร ไม่รู้สิทุกคน เฮ้ยอาจจะเป็นที่อัพอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้นะ นี่มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย ทุกคนมันคืออะไร ไม่ได้แล้วไม่ได้ขอเข้าบ้านก่อนขอเข้าบ้านก่อนเสียงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา ถอยเลยครับตรงนี้ถอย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 ไปไหนดีไปไหนดี กระตุกเกินทุกคนกระตุกมากเลยตอนนี้ มันคืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นตัวที่เป็นมิตรนะไม่น่าจะทำร้ายอะไรเราได้ เว้ยเดี๋ยวขาหักขาหัก เอาละไงเอาละไง โดนอะไรวะเนี่ย ขอกินอาหารก่อนขอกินอาหารก่อน ไอตัวนี้ใช่ไหมที่มันทำร้ายผมเนี่ยเอา โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเอา มันคืออะไรวะ ขอโทษด้วยละกันที่ไปตีเมื่อกี้เนี่ย ให้อภัยฉันเถอะ โอ้เรียบร้อยเลย โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตอนนี้ที่บ้านผมฝนตกแบบว่าแรงมากเลยต้องขอปิดคลิปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็จะเป็นแบบว่าลองมาเล่นเฉยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่